สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทอีกครั้งนะคะ สำหรับเดือนนี้นะคะ ก็ถึงคิวดูดวงของชาวราศีพฤษภค่ะ หรือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภค่ะ สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้นะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคนทั้งสามสถานะ เริ่มต้นจากสถานะคนที่มีคู่ตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสด ในช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ขอให้พลังงานของไพ่นะคะ ให้รายละเอียดเกี่ยวกับความรู้สึกของคุณนะคะ เริ่มจากสถานะคนที่มีคู่ก่อนค่ะนะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ อาจจะมีตรงและไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะเป็นพลังงานของคนกลุ่มใหญ่นั่นเองค่ะ หากได้อะไรที่ไม่ดีต่อใจปล่อยผ่านไปนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องซีเรียส ให้คิดซะว่าเป็นพลังงานส่วน ส่วนรวมนะคะ มาดูกันค่ะนะคะ ขึ้นมาใบแรกเป็น Five of Artemis ค่ะ The Star Ten of Chalices The Horn God นะคะ อันนี้คือไพ่ Emperor แหละนะคะ Six of Wands ค่ะ และก็ The Witch นะคะ พลังงานจากในเรื่องของหน้าที่การงานบ่งชี้ถึงความรู้สึกที่เขาเรียกว่าโดนเอารัดเอาเปรียบค่ะนะคะ อาจจะโดนเอารัดเอาเปรียบจากคนที่ทำงานร่วมกันก็ได้นะคะ หรือจากลูกค้าหรือผู้ที่คู่ค้าที่คุณติดต่อด้วยนะคะ อดทนค่ะนะคะ ทุกอย่างมันจะค่อยๆคลี่คลายไปตามเวลาของมันนั่นเองนะคะ อย่าเอาใจไปใส่ หรือเคร่งเครียดมากจนเกินไปในเรื่องของหน้าที่การงานสำหรับชาวราศีพฤษภนะ ส่วนในด้านของการเงินถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์มั่นคงดีอยู่นะ อาจจะมีรายจ่ายเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวญาติพี่น้องค่ะ แต่ก็เป็นรายจ่ายที่คุณจ่ายแล้วมีความสุขนะ ก็อย่าไปซีเรียสค่ะ เพราะยังไงเดี๋ยวก็มีรายรับเข้ามาอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นดูจากสภาวะของอารมณ์ในด้านของการเงินถือว่าไม่ติดขัดสักเท่าไหร่ในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ ในด้านของความรักค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่อาจจะได้ ทำอะไรร่วมกัน หรืออาจจะเป็นลักษณะของการลงทุนบางอย่างร่วมกันนะคะ คิดไว้แพลนไว้นะคะ มีการเริ่มต้นเกิดขึ้น ซึ่งบางทีอาจจะความคิดเยอะฟุ้ง อันนั้นก็น่าทำ อันนี้ก็น่าทำนะคะ ถ้าเกิดว่าคิดเยอะแล้วไม่สามารถลงมือทำสักทีหนึ่ง ทุกอย่างมันก็จะไม่เริ่มต้น ก็ยังไม่ได้ออกมาเป็นรูปธรรม เพราะฉะนั้นต้องคิดแล้วลงมือกระทำ take action แล้วมันจะไปถึงเป้าหมายได้ในสักวันหนึ่งนั่นเองนะคะ อันนี้คือพลังงานของชาวราศีพฤษภในสถานะของคนที่มีคู่ค่ะ มาดูพลังงานของคนที่เป็นคนรักของคุณกันดีกว่าว่าพลังงานของเขาในช่วงเดือนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เดือนเมษายน Four of Wands ค่ะ King of Pentacles Four of Swords The Sun ค่ะ Six of Wands และ Nine of Nine of Pentacles ค่ะ ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะ ไม่แย่เลยนะคะ มีความมั่นคงในด้านของการงานนะคะ เขาน่าจะได้รับหน้าที่บทบาทอะไรที่สำคัญสำคัญในเรื่องราวของการงาน ส่งผลทำให้เกิดความมั่นคงเกิดขึ้น ในด้านของการเงินนะคะ ระวังจะเสียเงินด้วยเรื่องของสุขภาพ ความเจ็บไข้ได้ป่วยค่ะ แต่มีราย อ่า ราย ราย รายรับของเงินก้อนใหญ่ที่คาดหวังรอคอยมีเกณฑ์ที่จะได้ใครขอเครดิตขอสินเชื่อไว้นะคะ กำลังรอผลก็มีแนวโน้มที่จะได้ค่ะ ถ้าได้มาแล้วต้องบริหารจัดการการเงินให้ดีค่ะนะคะ แล้วคุณจะสามารถ จัดการได้ทุกปัญหาที่เข้ามาณขณะนี้ สภาวะการเงินถ้าดีแล้วนะคะ มันอย่าลืมสร้างบุญสร้างกุศลอยู่เรื่อยๆนะคะ มันจะส่งผลทำให้บุญไม่หมด แต้มบุญไม่หมดทุกอย่างมันก็จะมาต่อยอดเวลาที่มีปัญหาเข้ามาฉุกเฉินก็สามารถที่จะ มีอะไรบางอย่างเข้ามาแก้ไขหรือมาคลี่คลายได้ในนาทีสุดท้ายนั่นเองนะคะ ส่วนในด้านของความรักนะคะ บ่งชี้ถึงความรู้สึกที่เขาเรียกว่า เหมือนกับให้ความสุขอยู่กับตัวเอง แต่ถามว่ายังใส่ใจไหม ยังใส่ใจ ยังดูแลซึ่งกันและกันอยู่ แต่ก็ ใส่ใจตัวเองมากกว่า บางทีอาจจะปลีกวิเวกไปเที่ยวคนเดียว หรือทำอะไรเพื่อตัวเองมากกว่านะคะ เป็นลักษณะของการปรนเปรอตัวเองนะคะ อาจจะไม่ค่อยได้ใกล้ชิดคนรักสักเท่าไหร่ เหมือนต่างคนต่าง อ่า ต่างหา หาช่องว่างเพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยมีอารมณ์ที่เขาเรียกว่า complete มีความสนุกโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องมาจับคู่กันเสมอไป เพราะฉะนั้น ชาวคนรักของชาวราศีพฤษภก็คิดแบบนี้เหมือนต่างคนต่างหาความสุขได้ด้วยตัวของเราเอง แต่พอถึงเวลาที่จะเจอเจอกันหรือมีเรื่องสำคัญจะปรึกษากัน ก็จะหันกลับมาช่วยเหลือเกื้อกูลกันนั่นเองนะคะ พลังงานไม่แย่ค่ะ ชาวราศีพฤษภในสถานะของคนที่มีคู่มาดูค่ะ เรื่องราวของความสัมพันธ์ของคุณในช่วงเดือนนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ Page of Pentacles ค่ะ Ace of Pentacles ค่ะ The Sun Two of Coins Seven of Swords The Empress ค่ะ และ The Tower อุ้ยเข้ามาเป็นใบสุดท้ายเลยนะคะ ในด้านของความสัมพันธ์แล้วนะคะ เรียกได้ว่าดำเนินมาอย่างค่อนข้างดีเลยทีเดียวในช่วงตั้งแต่ต้นเดือนนะคะ มีเกณฑ์ริเริ่มมีเกณฑ์ที่ทำอะไรร่วมกันนะคะ แต่ในช่วงกลางเดือนอาจจะมีเรื่องของของการใช้จ่ายเงินมากหน่อย หมุนเงินมากหน่อย หรือบางทีก็ถูกคนเอารัดเอาเปรียบปกปิดในเรื่องของการเงินการทอง ทำสัญญาทำอะไรนิติกรรมกับใครมีการหมกเม็ด เอกสารบอกไม่หมดอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นต้องตรวจสอบต้องรอบคอบต้องรัดกุมนะคะ สุดท้ายปลายเดือนทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายไปในทางที่ดียิ่งขึ้นนะคะ แต่พอปลายเดือน สุดๆแล้วเนี่ยอาจจะมีเรื่องแบบไม่คาดคิดเข้ามา การทะเลาะเบาะแว้งหรือการทำอะไรบางอย่างที่ทำให้เกิดความรู้สึกขุ่นเคืองใจ เพราะฉะนั้นเตือนให้ระมัดระวังในช่วงปลายเดือนนิดหนึ่งนะคะอืมนะคะ อย่าพยายามใจร้อน อย่าเจ้าอารมณ์ แล้วก็อย่าพยายามตัดสินใจอะไรแบบด่วนๆนะคะ ต้องหาข้อมูล พิจารณารอบข้างให้เด่นชัดก่อน แล้วค่อยตัดสินใจ มาดูว่าไพ่ The Key นะคะ ของอาจารย์ชัญญานะคะ จะให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติมในสถานการณ์นี้นะคะ ของชาวราศีพฤษภค่ะ ไพ่บ่งชี้ถึงการงอนง้อขอคืนดีนะคะ การชี้แจงการเรียนการสอนอืมนะคะ การรักษาการเยียวยาค่ะ ความเจ็บไข้ได้ป่วย ระวังในเรื่องพันธสัญญา การแตกหัก การ ทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ แต่ช่าง และมีดขนนกค่ะนะคะ คำพูดของเรานั่นแหละมันจะเป็น ทั้งขนนกก็ได้หรือจะเป็นใบมีดก็ได้นะคะ ที่มันจะสร้างสรรค์ให้เกิดความรู้สึกเพลิดเพลิน หรือให้เกิดความรู้สึกบาดเจ็บเจ็บปวดนะคะ นั้นชาวราศีพฤษภและคนรักคู่ครองนะคะ ถ้าคิดว่ายังรักกันต้องถนอมน้ำใจและน้ำคำซึ่งกันและกันนะคะ อย่าพยายามเอาปัญหาเข้ามายัดเยียดอีกฝ่ายหนึ่ง คอยช่วยเหลือคอย take care แล้วถ้าเกิดเกิดการรู้สึกงอนกันโกรธกัน ถ้าเขามาง้อขอคืนดีก็ต้องรีบดีกับเขา ไม่งั้นแล้วเดี๋ยวความรักมันไปต่อลำบากนะคะ มันจะเกิดการรู้สึกที่เรียกว่าแตกหักขัดแย้งได้นะคะ เตือนให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดคำจาค่ะนะคะ อย่าพยายามชักสีหน้าหรือพยายามชักน้ำเสียงมากเกินไป เพราะว่าความรู้สึกของคนรักคู่ครองของชาวราศีพฤษภมันเปราะบางเสียเหลือเกินนะคะ ดูจากไพ่ Oracle มีแนวโน้มที่จะทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกันเกี่ยวพันกับเรื่องเงินเงินทองทองด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตั้งสติก่อนจะพูดอะไรจะทำอะไรนะคะ อย่าพยายามให้เขามีความรู้สึกว่าตัวเขาเองเป็นปมด้อยหรือมีปมด้อยที่ทำให้เรียกว่าถ่วงความสำเร็จ เพราะเมื่อไหร่ที่เขาเกิดปมด้อยตรงนั้นแล้วปุ๊บเนี่ยความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจจะตามมา แล้วเขาจะดึงตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์ ดังนั้นถ้าอยากจะให้ความสัมพันธ์ไปต่อหนึ่งน้ำคำต้อง ถนอมค่ะ และก็น้ำใจก็ต้องมีให้แก่กันและกันนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อได้เลยค่ะ มาถึงสถานะคบกันคุยกันชาวราศีพฤษภนะคะคบกันมาแค่ไหนคุยกันมาแค่ไหนมาดูพลังงานของคุณและความรู้สึกของคุณกันดีกว่า ว่าเป็นอย่างไรคิดและรู้สึกยังไงกับเรื่องของความรัก มันมีอารมณ์ในเรื่องของความหงุดหงิด อารมณ์ที่มันแปรปรวนเข้ามานะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ในช่วงเดือนนี้อืมนะคะ Age of Pan Age of of Swords ค่ะ มันเป็นอะไรที่คุณจะต้องจัดการต้องเคลียร์นะคะ แล้วก็ในด้านของการทำงานนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการแบกรับอารมณ์ของผู้หลักผู้ใหญ่ โดยเฉพาะผู้ใหญ่เพศหญิงด้วยนะคะ Queen of Wands ค่ะ Ten of เอ่อ Wheel of Fortune ค่ะ Ten of Swords และ Ace of Pentacles ค่ะ การเริ่มต้นนะคะ ก็เริ่มต้นอย่างดี มีความมั่นคง แต่แล้วบางทีอาจจะเจอกับสภาวะที่เขาเรียกว่าคุยคุยอยู่แล้วนิ่ง เงียบหายไปนะคะ ไม่เปิดอ่านไลน์ หรือไม่ไลน์ไปก็ไม่ตอบนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ คุณคุณชาวราศีพฤษภก็เลยเจอกับสภาวะแห่งความรู้สึกมึนๆงงๆกับ เออ เรื่องราวความสัมพันธ์ เอ๊ะ เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็คุยกันดีๆ แล้วทำไมอยู่ๆถึงนิ่งเงียบไป อะไรประมาณนั้น มีเรื่องอะไรหรือเปล่า มันทำให้คุณรู้สึกกังวลใจอย่างมาก ด้านของการเงินนะคะ มีโอกาสมีสิ่งใหม่ๆเข้ามา แล้วก็มีโชคในเรื่องของการเงินเข้ามาด้วยนะคะ ถ้าเกิดเสี่ยงโชคก็มีโอกาสที่จะรับทรัพย์รับโชคกันจริงๆสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ มาดูค่ะพลังงานของคนที่คุณคุยอยู่เป็นอย่างไรกันบ้างนะ โอ้ไพ่เดทเกิดขึ้นค่ะ Two of Wands The Witch Ace of Pentacles High Priestess Six of Chalices มันเป็นพลังงานของคนที่แบบว่าพยายามที่จะอยู่แบบนิ่งๆเงียบๆนะคะ มีในเรื่องของปัญหาการงานเข้ามานะคะ เรื่องของการเงินเขาอะถ้าเทียบกับคุณคุณชาวราศีพฤษภเนี่ย โอกาสของเขาเองเนี่ยยังมีไม่เท่าชาวราศีพฤษภนะ เขาจะต้องทำมาหากินด้วยน้ำพักน้ำแรงของเขาโชคลาภก็ไม่มีนะคะ แล้วเขาก็มีโปรเจกต์คิดว่าอยากจะริเริ่มอยากจะลงทุนอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยนะคะ แต่ก็เหมือนกับคิดๆแต่ยังทำไม่ได้ในรูปธรรมสักเท่าไหร่เท่าไหร่เพราะว่าเงินลงทุนอาจจะยังไม่พอนะคะ ส่วนในด้านของความรักค่ะ มันบ่งชี้ถึงความรู้สึกที่เขาเรียกว่าน้อยอกน้อยใจนะคะ หรือมีเกณฑ์ในเรื่องของการเปรียบเทียบ เปรียบเทียบกับใคร เปรียบเทียบกับคนเก่า เปรียบเทียบกับคู่รักเก่า แล้วเอามาเปรียบเทียบกับคุณ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขามีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจอะไรบางอย่าง แล้วมีความรู้สึกไม่เท่าเทียมกัน เขาจะพยายามดึงเอา ประสบการณ์เก่าๆที่เขามีเอามาเปรียบเทียบกัน แล้วมาถึงตอนนั้นปุ๊บเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าสู้อย่างนี้เขาอยู่ตัวคนเดียวดีกว่า หรือนิ่งเงียบหายจากคุณไปโดยที่คุณไม่รู้อีโหน่อีเหน่ด้วยเลย มักจะเป็นแบบนี้ เพราะเพราะฉะนั้นมันเกิดขึ้นจากความคิดคับแค้นน้อยอกน้อยใจของตัวเขาเอง ความรู้สึกที่มันไม่เท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโอกาสหรือสังคมต่างๆที่ยังไม่ได้ให้โอกาสอย่างเท่าเทียมกัน มักจะเกิดขึ้นทำให้เขารู้สึกย่ำแย่เวลาที่คุณอยู่ใกล้ชิดกับคุณมากขึ้นมากขึ้นนั่นเองอ่ะมาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ซิมันจะเป็นอย่างไรกันบ้าง Ace of Cups ค่ะ Six of Pentacles Six of Cups Four of Cups Ace of Pentacles และ Five of Wands ค่ะ มันมีแนวโน้มที่จะ return กลับมาพูดคุยนะ return กลับมาให้ความรู้สึกดีๆต่อกัน แต่พอสักระยะหนึ่งปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนผันนะคะ รู้สึกแล้วก็พอคุยไปได้สักนิดนึง ก็จะเกิดดราม่าอะไร แล้วก็ทำให้ทะเลาะเบาะแว้งกันอีก เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้ของชาวราศีพฤษภในสถานะนี้มันดูลูกผีลูกคนยังไงไม่รู้นะคะ ยังไม่ค่อยชัดเจน แล้วก็ยังไม่ค่อยที่จะรับความสุขได้จากการคบกันคุยกันมาเนิ่นนานนะคะ เพราะฉะนั้น ก็ต้องดูดูกันไปค่ะ อย่าเพิ่งรีบใจร้อน อย่าเพิ่งรีบตัดใจ เขาคนนี้อาจจะยังไม่ใช่คนที่คุณจะคาดหวังได้ในอนาคตก็เป็นได้นะคะ มาดูไพ่ Oracle ค่ะ ไพ่ Oracle จะให้คำแนะนำอะไร เนี่ยเขาชอบที่จะควบคุมหรือชอบที่จะ control ถ้าเกิดเขา control คุณไม่ได้ คุมคุณไม่ได้นะคะ เขาก็ไม่ค่อย happy กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น เขาอยากที่จะมีในเรื่องของโอกาส และอยากที่จะมีในเรื่องของความรู้สึกที่เรียกว่าเป็นที่ต้องการ ถ้าคุณรู้สึกเหมือนกับว่าคุณ อยากจะอยากจะแบบว่าดึงรั้งเขาไว้เนี่ย เขาจะรู้สึก happy มาก แต่ตัวเขาเองเนี่ยแหละจะเป็นคนทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าพยายามที่จะหลุดออกจากความสัมพันธ์ นะคะ โอ้ มันมีในเรื่องของความรักเพศเดียวกันเข้ามาด้วยนะ มีในเรื่องของกามารมณ์เข้ามาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้นะ ชาวราศีพฤษภคบกันคุยกันดูเอาอัตราความใจเอาใจใส่ซึ่งที่มีต่อกันและกัน ถ้าเกิดว่าเขาเอาใจใส่คุณแค่ไหนคุณก็ให้เขาแค่นั้น อย่าพยายามให้อะไรที่มากกว่า เพราะจริงๆเขาต้องการที่จะลองใจคุณ บางทีเขาอาจจะเอาประสบการณ์นะคะ ความรักเก่าๆเอามาเปรียบเทียบกับสิ่งที่เขาคบกับคุณคุยกับคุณ มีการโยนหินถามทางคุยเรื่องของปัญหาของเขาให้คุณฟังแล้วคุณกวีกว่าที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลเขามากแค่ไหน ถ้าเกิดว่าคุณมีความรู้สึกว่าเออทุกข์ของคุณก็เป็นทุกข์ของฉัน แล้วคุณช่วยเหลือเกื้อกูลเขาเนี่ยเขาก็จะรู้สึกเหมือนกับว่ารู้สึกดีกับคุณโดยที่แบบเขาไม่จำเป็นที่จะต้องเอ่ยปากขอร้องคุณ แต่คุณเป็นคนที่แบบว่าเอ่ยปากให้เขา แต่ถ้าเกิดชาวราศีพฤษภฉลาดมากพอ สิ่งเหล่านี้ล่ะคะ มันอาจจะเป็นกับดักค่ะ เป็นกับดักให้คุณเนี่ยนะคะ หล่นลงไปเอง ช่วยเหลือเขาเอง support เขาเอง โดยที่เขาไม่ได้เรียกร้อง พอถึงตอนนั้นเข้ามาจริงๆแล้ว เขาก็จะไม่ค่อยผิด ก็จะลอยลำ ดูจากสภาวะการเขาเป็นคนที่อยากจะควบคุมและ control ในด้านของความรัก และเขาก็ยังยึดติดอยู่กับเรื่องของ อ่ากิเลส เรื่องของความต้องการ เรื่องของความรู้สึกเอาอกเอาใจ ซึ่งอีกฝ่ายหนึ่งจะต้อง please เขา ถ้าเกิดไม่ please เขา เขาก็พร้อมที่จะผละจากคุณได้ทุกเมื่อ มีในเรื่องของการเงินเข้ามาเป็นตัวที่จะเอามาอ่า เอามาเป็นตัวหลอกล่อ หรือเอามาเป็นตัวที่เขาเรียกว่า มันมีในเรื่องของผลประโยชน์อะเพราะฉะนั้นคนคุยนะ ความรักที่คุณเจอเจออยู่นะ ชาวราศีพฤษภมันอาจจะเต็มไปด้วยในเรื่องของความคาดหวัง เต็มไปด้วยในเรื่องของผลประโยชน์ เต็มไปด้วยในเรื่องของ มนมายาต่างๆ คุณอย่าเพิ่งปักใจ คุณอย่าเพิ่งคิดว่าความรักครั้งนี้มันจะเติบโต มันจะมั่นคง เพราะดูจากสถานการณ์หน้าไพ่แล้วเนี่ย มันส่อเขาไปในทางที่เขาเรียกว่าเขามีผลประโยชน์อะไรบางอย่าง หรือมีเรื่องอะไรบางเรื่องที่มัน แอบแฝงอยู่ มันยังไม่ใช่ความรักบริสุทธิ์จริงจังจริงใจ ที่แบบว่าจะมอบทั้งความรู้สึกดีๆให้แก่กัน หรือจะดูแลเกื้อกูลกัน มันไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นความรักที่เต็มไปด้วย ผลประโยชน์หรือมีเงื่อนไขอะไรแอบแฝง ชาวราศีพฤษภต้องรู้ให้เท่าทัน อย่าพยายามตกเข้าไปเป็นเหยื่อ ในหลุมพรางที่เขาขุดล่อเอาไว้ ไม่งั้นคุณก็จะเสียอกเสียใจนะคะ เจ็บทั้งกายไม่ว่า เจ็บทั้งใจไม่ว่า ยังมาต้องเสียเงินเสียทองอีก อันนี้น่าคิด เพราะฉะนั้นเตือนชาวราศีพฤษภที่อยู่ในสถานะนี้ ถ้ายังมีความรู้สึกว่า ยังไม่ได้มั่นคงแน่นหนาในเรื่องราวของความรักอย่างสตรอง ดึงตัวเองออกมาค่ะ และพิจารณาอย่างมีสติว่าเขาคนนี้นะคะ เป็นความรักหรือเป็นแค่ เห็นคุณเป็นแค่เหยื่อนะคะ เพราะฉะนั้นถ้า คุณรู้สึกอย่างนี้ได้แล้วกลับลำได้ทัน คุณก็จะรู้สึกไม่เจ็บปวด แล้วก็ไม่เจ็บตัว ที่ไม่ถลำเข้าไปลึก มากจนเกินห้ามใจนั่นเอง เป็นกำลังใจให้ชาวราศีพฤษภในฐานะคนคบคนคุยนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นการวิเคราะห์จากหน้าไพ่นั่นเองนะคะ ถ้าเกิดเกี่ยวโยงเข้ากับสถานการณ์และประสบการณ์ตรงของคุณนะคะ ก็เก็บไว้พิจารณาแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกับ part ของคนโสดกันต่อนะคะ มาถึงพลังงานของคนโสดชาวราศีพฤษภกันแล้วค่ะ มาดูว่า เรื่องราวของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ Seven of Pentacles ค่ะ The Tower ค่ะ Ace of Pentacles Two of Pentacles ค่ะ Temperance ค่ะ และ Five of Chalices ค่ะ ชาวราศีพฤษภในสถานะโสดนะ พลังงานของความรักมันยังไม่เด่นชัดเข้ามาในเดือนนี้เลยอ่ะอืมนะคะ เรื่องของการงานของคุณนะคะ มีสภาวะของการงานที่จะต้องทำแบบด่วนๆ เส้นยาแดงผ่าแปดเลย ก็คือมันมีเหมือนกับว่า rush hour อ่ะอืมนะคะ ขีดเส้นให้คุณจะต้องต่อสู้ต้องฝ่าฟัน คุณมักจะต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้กับการทำงานอยู่เรื่อยๆนะคะ โดยมากมักจะเป็นในเรื่องของเงินเงินทองทองด้วยซ้ำนะคะ ถ้าใครที่ทำงานฝีมืองานอะไรที่ใช้ทักษะ มันน่าจะมีในเรื่องของขอบเขตด้านเวลามาเป็นตัวไล่บี้คุณทำให้คุณต้องทำงานแบบจวนเจียนจวนเจียนที่จะแบบว่า โดนแบบโดนใบแดงอะไรประมาณนี้อยู่หลายต่อหลายครั้งเขาเรียกว่าทำงานแบบหวาดเสียวนะคะอยู่บนความหวาดหวั่นอยู่ตลอดเวลาส่วนในด้านการเงินคุณมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่นะอืมแต่เงินก้อนใหญ่นี้มามันมีรายจ่ายที่รอเป็นจุดเป็นจุดอยู่แล้วมันก็แทบจะเหมือนกับเข้ามือซ้ายจ่ายออกมือขวาแทบไม่มีเหลือเก็บเลยก็ว่าได้แม้จะได้เงินก้อนใหญ่มาแค่ไหนก็ตามทีนะคะอาจจะต้องไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บกักเงินให้อยู่ด้วยพอได้มาปุ๊บก็จ่ายปั๊บได้มาปุ๊บก็จ่ายปั๊บเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดคุณมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นด้วยนะและการเดินทางเนี่ยนะคะ เวลาเดินทางไปต่างถิ่นต่างที่ไปไหนก็แล้วแต่มักจะไม่ค่อยได้รับความสะดวกสบายสักเท่าไหร่บางทีก็อาจจะ เป็นเรื่องของคนที่ไปด้วยไม่พร้อมอะไรประมาณนี้ต้องมีการรอคอยนะคะหรือเขาเรียกว่ายานพาหนะคนที่ไปด้วยมีปัญหาต้อง ต้องซ่อมต้องต้องแก้ไขอะไรประมาณนี้เพราะนั้นมันเกิดความรู้สึกที่เขาเรียกว่าไม่พร้อมอะไรหลายๆอย่างในช่วงเดือนเมษายนอย่าไปพูดถึงเรื่องความรักเลยค่ะเอาแค่เรื่องการงานและการเงินให้รอดก่อนเพราะว่าในช่วงเดือนนี้ของคุณเนี่ยความวุ่นวายมันเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวนะคะอ่ะมาดูค่ะว่าในช่วงเดือนนี้ใครที่เข้ามาโฟกัสชาวราศีพฤษภแล้วใครที่เข้ามาติดต่อใครเข้ามาเกี่ยวพันกับคุณมากที่สุดมาดูพลังงานของเขากันนะคะ Three of Three of Swords ค่ะ Ten of Wands โอ้โหคนงานเยอะคนงานหนักเลยนะเนี่ย Six of Wands ค่ะ Four of Pentacles Two of Cups และ Four of Swords ค่ะอืมนะคะ ดูเหมือนว่าจะมีคนเข้ามาแอบชอบคุณด้วยนะอืมแอบชื่นชอบคุณแต่บางทีมันอาจจะไม่เข้าตาคุณก็ได้นะเขาก็ได้แค่เก็บเงียบเก็บนิ่งไว้นะคะคนที่เข้ามาหาคุณหรือเข้ามาโฟกัสใกล้คุณนะคะระวังจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยเกิดการขัดแย้งกันนะคะเป็นคนที่ทำงานเก่งทำงานหนักและภาระเยอะและบางทีก็เอาภาระนั้นมาให้คุณเนี่ยช่วยเหลือเกื้อกูลหรือช่วยแบ่งเบาด้วยนะคะบางทีก็อาจจะเกิดการขัดอกขัดใจและทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะคะซึ่งคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่แอบชื่นชอบคุณอยู่ก็ได้นะแต่ด้วยความที่อยากจะเอาหาเวลาใกล้ชิดไม่รู้จะทำยังไงเอาเรื่องงานมาเป็นข้ออ้างแล้วก็มารบกวนให้คุณต้องคอยช่วยเหลือเกื้อกูลเขาอยู่ตลอดเวลาเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่กล้าพูดในเรื่องราวของความรักและความสัมพันธ์กับคุณแต่บางทีใช้เรื่องของการงานเข้ามาเป็นข้ออ้างทำให้คุณรู้สึกเนียนๆไปนะคะคุณก็อาจจะไม่ค่อยได้จับสังเกตแล้วก็ไม่ค่อยได้รู้สึกรู้สาอะไรกับเขาเพราะว่าจริงๆเขาอาจจะไม่ได้เข้าตาคุณสักเท่าไหร่ก็ว่าได้นะคะอ่ะมาดูค่ะว่า แนวโน้มความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นอย่างไรกันบ้าง Ace of Cup ค่ะ Strength Nine เอ่อ Hermit ค่ะ Ace of Pentacles Page of Wands และ High Priestess มันอาจจะเป็นรักหลบซ่อนน่ะ อืม เป็นรักหลบซ่อนนะคะ มีความรู้สึกชื่นชอบชื่นชมนะคะ ชมที่คุณเป็นคนเก่งทำงานดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบต่อสู้งานไม่ย่อท้อนะคะ แต่คุณก็จะค่อนข้างเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง เหมือนเขาก็ไม่กล้าก้าวเข้าไปในโลกส่วนตัวของคุณมากสักเท่าไหร่ มีแค่เรื่องงานหรือเรื่องเงินอะไรบางอย่างที่จะพูดกันคุยกันนะคะ แต่ได้แต่เก็บซ่อนไว้ เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้อีกฝ่ายอาจจะไม่กล้าบอกคุณคุณชาวราศีพฤษภหรอกว่าเขารู้สึกดีกับคุณนะคะ ก็ได้แค่แอบรักแอบชอบแอบชื่นแอบชมนะคะ ให้มีกันและกันอยู่ในชีวิต แต่ก็ไม่อยากที่จะเปิดเผยตัวตนกลัวว่าถ้าเปิดเผยไปปุ๊บเนี่ยคุณก็อาจจะไม่ชอบหรือคุณก็อาจจะวางฟอร์มใส่เขา มันทำให้ความสัมพันธ์นั้นเสียหาย เขาก็เลยสู้ที่จะเก็บไว้ดีกว่า ไม่บอกใคร รักเธอแต่เธอไม่รู้อะไรประมาณนั้น อืม เห็นไหมปิดหูคุณบางทีคุณอาจจะรู้ก็ได้นะ แต่คุณปิดหูปิดตา คุณอาจจะทำเป็นไม่รู้ดีกว่านะคะ เพราะอะไร เพราะเขาน่าจะมีศักยภาพอะไรบางอย่างที่เอ่อยังไม่เท่าคุณน่ะ หรือไม่คุณก็ไม่อยากที่จะไปกัดก้อนเกลือกินนะคะ รู้จักสภาวะแล้วเนี่ยนะคะ เหมือนกับว่า เขาเป็นคนเก่งเป็นคนดีมีฝีมือ แต่ก็ยังเป็นคนที่ต้องทำงานหนักทำงานเหนื่อย อยู่ ตลอดคุณอยากได้อะไรที่มันสบายมากกว่านี้ อืมนะคะ อยากได้ใครที่เอาอกเอาใจคุณมากกว่านี้นะคะ โอ้จงอางหวงไข่เลยนะเนี่ย อืม คุณอาจจะหวงความเป็นส่วนตัวของคุณก็ได้นะ นะนะคะ หรือคุณก็อาจจะเหมือนเหมือนกับว่า ไม่ชอบคนที่เขาเรียกว่ารักเผื่อเลือกหรือเจ้าชู้ เหมือนกับคุณมีมาตรฐานของตัวเองค่อนข้างสูง ชาวราศีพฤษภในสถานะโสดนะคะ เดือนนี้ก็อาจจะเป็นเดือนที่คุณอาจจะปล่อยคนที่เข้ามาชื่นชอบคุณนะคะ ให้ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป เพราะว่าคุณมองว่าศักยภาพคุณน่าจะเจอใครที่แบบว่ามันมี ความ ความเพียบพร้อมมากกว่านี้ ฉะนั้นคนที่เข้ามาก็อาจจะยังไม่เข้าตาคุณสักเท่าไหร่ เขาก็ได้แค่แอบชื่นแอบชอบนะคะ แอบส่องคุณ แอบดูคุณไปวันๆนะคะ แอบใกล้ชิดกับคุณด้วยการหาเรื่องงานมาพูดคุย หรือหามางานมาให้คุณทำเพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลกัน อันนั้นก็คือเป็นความสุขของเขาที่เขาพอทำได้เท่านั้นเอง ส่วนคุณชาวราศีพฤษภคุณมีหน้าที่อย่างเดียวคือใช้ชีวิตให้ ให้ดีให้สวยให้เลิศไว้นะคะทำให้เขามีความรู้สึกว่าอิจฉาแล้วก็อยากที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของคุณ แต่คุณก็มีลิมิตและก็มีขอบเขตของตัวเองที่จะไม่ให้ใครก้าวล่วงมากไปกว่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะดึงใจคุณให้ได้ต้องทลายกำแพงน้ำแข็งของคุณ โดยการเอาอกเอาใจและก็อยู่ใกล้ชิดและคอยรับฟังปัญหา ถ้าเขาทำได้นะคะ คุณก็อาจจะอ่อนลงมาแล้วก็เปิดใจรับเข้าไปเพื่อพิจารณาอีกครั้งก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นสุดแท้ แต่ชาวราศีพฤษภค่ะ ว่าจะเปิดหรือจะปิดกับใครที่เข้ามาในช่วงเดือนนี้นั่นเองนะคะ โอเคจบแล้วค่ะ ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วย และเราจะได้มาเจอเจอกันมานั่งอ่านไพ่แบบนี้เป็นประจำให้กันฟังทุกวันเลยนะคะ ถ้าเกิดกดติดตามเราจะได้จูนพลังงานกันติดเผื่อคุณจะได้ ดูดวงกับอาจารย์แพทย์แล้วเออตรงในทุกเรื่องในทุกคำพูดที่อาจารย์แพทย์บอกกล่าวนั่นเองเอาค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าดีกว่านะคะสำหรับคลิปนี้คงต้องขอลาไปก่อนนะคะ สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ สวัสดีค่ะ